ณ บ้านเอื้อม หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบ้านเอื้อม ได้บอกเล่าสืบต่อกันมา ณ ศาลเจ้าพ่อทิพย์ช้าง คือหมู่บ้านหนาดคำในอดีต ที่มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์การรบ และวิถีชีวิตการพักอยู่อาศัยของเจ้าพ่อทิพย์ช้าง มีการเล่าขานว่า หนานทิพย์ช้างได้พักอาศัยอยู่กับภรรยา ชื่อแม่นางปิมปา ซึ่งเป็นชาวบ้านปงยางครก บ้านหนาดคำอยู่ติดทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านเอื้อม ปัจจุบันบ้านหนาดคำเป็นที่รกร้างว่างเปล่า ไม่มีผู้คนอยู่อาศัย พื้นที่นี้จึงรวมเป็นบ้านเอื้อมในปัจจุบัน บ้านเอื้อมแต่เดิมชื่อว่าบ้านสะเปา มีคำบอกเล่ากันว่ามีผึ้งรังใหญ่มาติดต้นไม้สักที่บ้านสัก ชาวบ้านเอื้อมจึงพากันไปดู คนในชุมชนอื่นๆจึงเรียกว่าบ้านเยี่ยม ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนเป็นบ้านเอื้อม ซึ่งกว่าจะได้ปู่อ้ายทิพย์ช้างมาเป็นผู้นำกองทัพ ปู่อ้ายทิพย์ช้างได้หนีไปถึงประตูผา เพราะไม่อยากเป็นผู้นำกองทัพ สังฆราชทั้งหลายจึงให้คนไปติดตาม ให้ปู่อ้ายทิพย์ช้างรับหน้าที่เป็นผู้นำกองทัพ เพื่อต่อต้านศึกสงครามพม่า ปู่อ้ายทิพย์ช้างได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน พลางหยิบปืนใส่กระสุนหนึ่งเม็ด มองไปเห็นต่างหูของภรรยาที่กำลังนั่งทอผ้าอยู่ แล้วยกปืนขึ้น พูดว่าถ้าข้าจะกินบ้านกินเมือง ขอให้ลูกปืนนี้ไปถูกตุ้มหูของเมียข้าด้วย ว่าแล้วก็ไกปืนออกไป ปืนก็ไปถูกต่างหูของภรรยาที่กำลังนั่งทอผ้าอยู่จริงๆ จากนั้นหนานทิพย์ช้างจึงได้เป็นแม่ทัพที่วัดพระธาตุลำปางหลวง
พวกเราก็มาถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงกันแล้วนะคะ ซึ่งวัดพระธาตุลำปางหลวงนี้เป็นสถานที่ข้าศึกของพม่ามาตั้งทัพอยู่ที่นี่นะคะ
เจ้าพ่อทิพย์ช้างที่ชาวบ้านเรียกว่า ปู่อ้ายติ๊บจ๊าง หรือปู่อ้ายทิพย์จรมือแม่น เป็นนายพรานป่าศรัทธาวัดบ้านเอื้อม ขณะที่เมืองลำปางเกิดสงครามพม่า ทั้งเจ้าเมืองเจ้านายก็แตกตื่นสงคราม ในระหว่างนั้น ท้าวมหายศของแม่นางจามเทวีมาตั้งทัพอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง
กัญญาแซ่เวียงนะครับ
เมื่อท้าวมหายศกำลังเล่นหมากรุกสกาอยู่ในวิหารวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ
จากกรุงเทพนะครับร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ปู่อ้ายติ๊บจ๊างจึงได้นำใบลานมาขดเป็นวงค่ะ เพื่อทำเป็นหนังสือปลอมของเจ้าแม่จามเทวีนะคะ
เมื่อปู่หนานทิพช้างมาถึง ท้าวมหายศจึงถามว่าใครมาที่นี่
ปู่อ้ายติ๊บจ๊างจึงตอบว่าข้านำหนังสือของเจ้าแม่จามเทวีเพื่อเรียกตัวเจ้ากลับ
อ้ายทิพช้าง ปู่หนานถาว และปู่ติ๊บปะละ จึงเข้าไปยิงท้าวมหายศในวิหารวัดพระธาตุลำปางหลวง ส่วนข้าศึกข้างนอกก็รบราฆ่าฟันกันตายเกือบหมด หนานทิพช้างได้รับชัยชนะกลับ ปู่อ้ายทิพช้าง มีลูกเจ็ดคน ปกครองเมืองเชียงใหม่สองคน ปกครองเมืองลำพูนสองคน ปกครองเมืองลำปางสองคน และไปอยู่บางกอกหนึ่งคน
อนุสาวรีย์เจ้าพ่อหนานทิพช้าง ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชีย ช่วงที่ผ่านตัวเมืองลำปาง เป็นอนุสาวรีย์ของวีรบุรุษชาวลำปางที่ได้กอบกู้เอกราชของชาวล้านนาให้พ้นจากอำนาจการกดขี่ข่มเหงจากพม่าในช่วงที่เมืองลำปางเสียแก่พม่า หนานทิพช้างได้ครองนครเมืองลำปางหลังจากได้รับชัยชนะเหนือพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อมาได้เป็นเจ้าพระยาสุรวลือชัยสงคราม ครองเมืองนครลำปางได้ ยี่สิบเจ็ด ปีจึงถึงแก่พิราลัย
ควาย ใส่คอควายทางบน อันนี้ใส่ทางล่าง อันนี้สำหรับ เอาใส่ไถ เอากล้องนี่ไถเฟียตัวนี้ อันนี้คือว่าเฟียจะทำละเอียดแล้วก็ปลูกได้ อ่ะตัวนี้นะ
แล้ว
ทำละเอียดให้ปลูกได้ แล้วก็อันนี้ เวลาเรามีน้ำ เขาเอาเนี่ยหาใส่ในนา นี่โจนเขาห้องว่าโจน
ลักษณะความเป็นอยู่โดยทั่วไปเป็นระบบครอบครัวใหญ่ กล่าวคือ สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยคนหลายรุ่น นับตั้งแต่ ปู่ ย่า ตา ยาย สามีภรรยา และลูกหลาน ทุกคนในครอบครัวที่อยู่ในวัยทำงาน จะช่วยกันทำงานในไร่สวน และออกไปหาของป่า ล่าสัตว์ หาปลาตามห้วยหนองบึงเพื่อยังชีพ เมื่อชาวบ้านว่างจากการทำไร่ทำนา หรือถึงช่วงที่มีของป่า เช่น ช่วงฤดูฝน จะมีเห็ดป่า หน่อไม้ และด้วงไม้ไผ่ หรือที่เรียกกันว่ารถด่วน ชาวบ้านจึงเข้าไปเก็บเห็ด บางคนก็เข้าไปหาหน่อไม้รวมถึงด้วงไม้ไผ่ไปด้วย
ที่หายไปจะเอาไปแก้แค้นให้กับอาจารย์เขาจะต้องเป็นเจ้ายุทธ แล้วเขาต้องยิ่งใหญ่บังเอิญ กิดตกเขาบังเอิญมีกิ่งไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญคัมภีร์อยู่ที่นั่น
เคล็ด หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี เคล็ด ลับวิชา ในตำรา กันที่เหลือ คือคิดดีทำดีพูดดีเท่านี้ได้ดีแน่นอน
ครั้นแล้วจอมยุทธ ก็เดินทางขึ้นจากเขา
ภูมิลักษณ์ของบ้านหนาดคำและชุมชนบ้านเอื้อม ปัจจุบันเป็นแอ่งที่ราบ โดยมีทิวเขาและภูเขาวางตัวอยู่ทางทิศตะวันตก มีลำธารแม่น้ำตุ๋ยไหลจากทางทิศเหนือลงไปทางทิศใต้ของชุมชน พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีสภาพทางภูมิอากาศที่เหมาะสมไม่ร้อนเกินไปหรือหนาวเกินไป มีสภาพภูมิอากาศสามฤดูคือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน และฤดูฝน ลักษณะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนบ้านเอื้อม ยังคงเหลือลักษณะของบ้านสมัยเก่า เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว มีเสาบ้านสูงประมาณ สาม เมตร มีชานบ้านที่กว้างและโล่ง เหมาะสำหรับการถ่ายเทอากาศให้เย็นสบาย บางบ้านมีโอ่งน้ำไว้ที่บันไดเพื่อล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านด้วย
เมื่อได้ลองมาอยู่คนเดียวก็ทำให้ใจที่เคยได้ฟุ้งซ่านได้คิดบ้างสุขสงบมันอยู่ที่ใจอย่างชิงกันไปสุดท้ายก็เหมือนกัน ก็แค่นั้น เรื่องบุญคุณก็คงต้องแทนส่วนเรื่องความแค้นก็คงต้องลดบ้าง อภัยบ้างสุขสงบมันอยู่ที่ใจอาวุธวางไว้ยืนไม่ตรีให้กัน คิดได้แล้วตัวก็เบา
เคล็ด ลับวิชา ในตำรา ขั้นที่หนึ่ง นั่นก็คือ
ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งจะทำอาชีพค้าขาย เพราะในชุมชนบ้านเอื้อมมีพื้นที่ตลาดนัดที่มีแม่ค้าซึ่งเป็นคนในชุมชนมาตั้งร้านขายกับข้าวและพืชผักต่างๆ เช่น ส้มตำ ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด ปลาจ่อมหรือปลาส้ม หรือปลาน้ำจืดเช่นปลาตะเพียนที่ชาวบ้านทำขึ้นเอง โดยการนำมาคลุกกับเกลือและข้าวเหนียว และหมักดองไว้เป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็มีเมี่ยง เป็นหมากที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนนิยมเคี้ยว มีปลาแห้ง หน่อไม้ดอง อ้อย กล้วย ผักกาด ผักคะน้า ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว ถั่วงอก มะเขือ เห็ด เป็นต้น
ประเพณีกินสลากนี่เราจะยะจะใด
กินสลากนี่กะเวลากินแต่ก็มันมีหัววัดเนาะ สิบห้าหมู่บ้านนี่นะ คนมาบ้านมันเอี่ยมกะตอนหับเปิ่นแห่กองยาวอีแน่
กินแต้
กินแต่
ถ้าถ้ากินบ่แต้
ถ้ากินบ่แต่กันในหมู่บ้านนี่กะตานกะ มาเจ้ากับมางายอีเนาะมีทางบ้านเขาน่ะ
ประเพณีตานก๋วยสลาก จัดขึ้นในช่วงวันออกพรรษา ระยะเวลาในการจัดประเพณีมีสองวัน ในวันแรกทุกครัวเรือนจะจัดเตรียมอาหาร และเครื่องดื่มเพื่อต้อนรับผู้ที่จะมาเยี่ยมเยือนเพื่อพบปะสังสรรค์กัน โดยที่ชาวบ้านจะเรียกว่าการเข้าสลาก อาหารหลักส่วนใหญ่เกือบทุกหลังคาเรือนจะเป็นขนมจีนและตามด้วยอาหารอื่นๆตามความชอบ ในวันที่สอง ชาวบ้านทุกคนจะนำของไปทำบุญที่วัด โดยแบ่งของที่นำไปทำบุญเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่าก๋วย ที่มีข้าวปลาอาหารและข้าวของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆใส่ในตะกร้า ส่วนก๋วยที่มีแต่ข้าวปลาอาหารใส่ในตะกร้าไม้ไผ่ เรียกว่าก๋วยขี้ปุ๋ม ส่วนประเภทที่สองเรียกว่าสำรับ จะมีอาหารของใช้ต่างๆ เช่น หวี กระจก แป้ง แปรงฟันยาสีฟัน สมุด ปากกา ผ้าเช็ดหน้า ขันน้ำ เป็นต้น และมีเงินทองตกแต่งสวยงาม สิ่งสำคัญที่ต้องมีในก๋วยหรือสำรับคือ เงินปัจจัยแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่จะเสียบอยู่ยอดของก๋วยหรือสำรับ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่ายอด
ก็ยังดำหัวนะปีใหม่เนี่ยนะสงกรานต์นะเขาก็ดำหัวป่อหัวแม่ญาติพี่น้องผู้สูงอายุเนี่ยนะมันจังขานร้องสิบสี่เป็นวันเน่าสิบห้าเป็นวันพญาวัน
สิบ สิบสี่วันเน่า
วันเหนามีความหมายอย่างไร บ่ดี
ดี
มันกำว่า
สมัยเท่าก่อนเนี่ยวันเน่าเนี่ยเนาะความย้ายเป็นหนุ่มๆสาวๆรุ่นเนี่ยพ่อแม่บอกว่ามาเฮือเด็ดพักมาเฮือจ่ายสตังค์อีไหนถ้าประเดี๋ยวเนี่ยเขาจ่ายหมดวันเดียวมาเฮือจ่ายสตังค์มาเฮือ
บ่ได้แจ้งกันเนี่ยเนาะ ถ้าบ่มาให้แจ้งกันนะแม่
ไปพระเจ้าน่ะไปพระเจ้าไปนั่งเข้าคนเฒ่าน่ะแล้วบางง่ายกับไปวัดไปฟังธรรมฟังหยังดำหัวพระน่ะที่เพิ่นออกมาย้ายในวัดน่ะมีก็ว่า
ดำหัว ดำหัวคนเฒ่าคนแก่อย่างว่านี่
ดำหัวคนเฒ่าคนแก่ตัว
มาตอนมันดำหัวผ้า
จากการศึกษาค้นคว้าวิจัยความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบ้านหนาดคำและบ้านเอื้อม ซึ่งส่วนใหญ่ได้มาจากการสอบถามผู้รู้ในท้องถิ่น พบว่าเป็นตำนานและเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษในยุคสมัยโบราณ มีการเล่าขานประวัติของชุมชนและวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งบ้านหนาดคำมีพื้นที่ติดต่อกับชุมชนบ้านเอื้อมทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันพื้นที่ของบ้านหนาดคำได้รวมเป็นชุมชนบ้านเอื้อม ซึ่งบ้านหนาดคำไม่มีผู้คนอยู่อาศัย เหลือแต่ศาลเจ้าพ่อทิพย์ช้าง เนื่องจากพื้นที่นี้เคยเป็นบ้านพักของเจ้าพ่อทิพย์ช้างและภรรยาคือแม่นางปิมปาในอดีต ซึ่งปัจจุบันศาลเจ้าพ่อทิพย์ช้างเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้าน โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีบรรพบุรุษที่คอยปกป้องคุ้มครองคนในชุมชนให้อยู่ดีมีสุข จากการสอบถาม เคยมีการสร้างภาพยนตร์เรื่องหนานทิพย์ช้าง โดยการสนับสนุนของสสสะอาด ปิยวรรณ เป็นเรื่องการทำศึกสงครามระหว่างพม่ากับล้านนาไทย เพื่อรำลึกคุณงามความดีของวีรบุรุษชาวลำปาง นับว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นสมบัติล้ำค่าของชุมชนในท้องถิ่นให้ได้จดจำสืบทอดต่อกันมาแต่โบราณ ดังนั้นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจึงเป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจศึกษาค้นคว้ารวบรวมไว้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาให้กว้างขวางต่อไป ทั้งยังเป็นการเพิ่มเติมข้อมูลการศึกษาภาษาศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จากคำบอกเล่าให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป